ด้านผู้สอน นายวีรวัฒน์ เปรมปรี ผู้บริหารสถานศึกษา ประวัติเกิดวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่บ้านสะลงเรือ ในครอบครัวชาวไร่ชาวนา เมื่อสำเร็จการศึกษาภาคบังคับ จากโรงเรียนรัตนศึกษา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี คุณปู่คุณย่าส่งให้ไปศึกษาวิชาชีพช่างทำผมสตรี และช่างทำผมบุรุษ ที่โรงเรียนเสริมสวยในกรุงเทพมหานคร หลังจากจบการศึกษาเรียนช่างเสริมสวยแล้ว ก็ได้เริ่มชีวิตการทำงานในร้านเสริมสวย ด้วยมีครูที่สอนท่านบอกว่า ไม่ต้องกลับไปเปิดที่บ้านหรอก เป็นช่างผู้ชายไปทำผมต่างจังหวัดมันอยู่ยาก ครูท่านจึงให้ติดตามท่านไปอยู่ร้านทำผม เริ่มงานตั้งแต่เป็นผู้ช่วยช่าง ช่างใหญ่ ผู้จัดการร้าน ด้วยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่ตลอด ถ้ารู้ว่าที่ไหนเขามีฝีมือด้านใดก็จะหอบเสื้อผ้าไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ โดยไม่สนใจเรื่องเงินเดือน ขอแค่ได้วิชา แม้ลำบากแค่ไหนก็ไป ได้เรียนรู้เทคนิคการทำผมจากช่างผมระดับแนวหน้าทั้งชาวไทยและต่างประเทศ จนถึงอายุ ยี่สิบ ปี มีสายโทรศัพท์จากครูผู้สอน ชักชวนให้มาเป็นครูที่โรงเรียน จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญของชีวิต จากช่างมาเป็นครู โดยมีคุณครูเปรมฤทัย มุ่งผล ครูใหญ่ตำแหน่งในสมัยนั้น เป็นผู้ถ่ายทอดหลักวิชาการสอน เปลี่ยนจากช่างให้เป็นครู หลังจากนั้นสอบติดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผม จึงถือพวงมาลัยเข้าไปลาครู ไปอยู่กับบริษัททำหน้าที่เป็นวิทยากร ออกเดินสายสอนเทคนิคการทำผมให้กับงานสอนที่พิษณุโลก งานสอนที่จังหวัดสงขลา งานสอนที่จังหวัดร้อยเอ็ด งานสอนที่จังหวัดพะเยา พานักเรียนแข่งขันแชมป์ช่างผม และงานสอนที่จังหวัดอื่นๆอีกมากกว่า หกสิบ จังหวัด มากกว่า สองร้อย เวทีที่ได้เป็นวิทยากรสอนเทคนิคการทำผม ในฉายาอาจารย์ต้อมแฮร์สไตลิสต์ มีลูกศิษย์ลูกหาทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย จึงเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทั้งการสอนพื้นฐาน และการสอนเทคนิคพิเศษ ในวิชาชีพช่างทำผม ได้รับคุณวุฒิวิชาชีพสาขาผู้สอนเสริมสวย อาชีพผู้สอนทำผมบุรุษ ระดับ หก อันความรู้ รู้กระจ่าง เพียงอย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจักเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงคนจนพงไพร่คงได้ดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ การคัดเลือกประธานกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่สอบในการประเมินสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการสมาคมผู้บริหารโรงเรียนเสริมสวย และตัดเย็บเสื้อผ้า แห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเลขานุการสมาคมส่งเสริมการศึกษาเอกชนนอกระบบ แห่งประเทศไทย ได้รับเชิญเป็นคณะทำงานวางหลักสูตรการสอนอาชีพช่างทำผมในสถานศึกษา รูปแบบการเรียน Best Practice ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ให้กับหลายสถาบันการศึกษา เช่น หนึ่ง โรงเรียนวัดสะลงเรือ สอง โรงเรียนเลาขวัญราชบำรุง สาม โรงเรียนบ้านตะลุงใต้ ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลญาณสังวรสาขาครูดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลครูต้นแบบดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับโล่ประกาศเกียรติคุณจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ แห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับโล่ประกาศเกียรติคุณในงานครบรอบ แปด ปีกลุ่มช่างผมชาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับโล่รางวัลผู้สอนทำผมบุรุษดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย